วันนี้เฉียงมาครอบแก้วครับ โอ้ย โอ้ย เออ อ๋ออ๋ออ๋อ โอ้ยอันนี้หัวเลย โอ้ยโอ้ สวัสดีครับเฉียงเฉียงไปอยู่ไหนมา ถ้าเกิดว่าติดตามเฉียงนะจะเห็นว่าช่วงนี้คือเฉียงเที่ยวหนักมากร่างพังยับเยินหน้าพังกรุบนอกจากที่หน้าพังผิวพังแล้วเนี่ยตังก็หมดอีกด้วยเพราะฉะนั้นเฉียงกลับมาเยือนที่นี่ครับคลินิกไป๋ฮุ่ยถังเป็นแพทย์แผนจีนก็คือกลับมาซบอกย่านะครับไม่ต้องเสียตังค์เพื่อมาบูรณะร่างกายอีกครั้งหนึ่ง หมอจินนี่ คนสวยคนเดิมนะครับที่เคยมาทำแล้วจะบอกว่าครั้งที่แล้วคือดีมาก
สวัสดีค่ะ
อันนี้ก็เลยกลับมาทำอีกเพราะว่าของฟรีอะเนาะมันดี
อืม แล้ววันนี้เป็นอะไรมาจ๊ะ
คือเนี่ยเที่ยวหนักมากรู้สึกร่างพังแล้วหน้าคล้ำมากตอนนี้สีหน้ากับสีคอคือคนละสีเห็นปะ
อื
ก็เลยเอ้ยมันมีอะไรให้ทำบ้าง
มาฝังเข็มหน้าใสแล้วมีปวดเมื่อยหรืออะไรอย่างนี้ไหม
แบบปวดหลังอะไรเงี้ยปวดมากคือทุกวันนี้แบบรู้สึกว่ามีอาการแบบปวดสะบักอะ
งั้นเดี๋ยววันนี้ลองครอบแก้วดูไหม
คือจะทำทุกอย่างครั้งเดียวได้เลยเหรอ
แน่นอน
ทำได้ใช่ไหม
ใช่เดี๋ยวขอตรวจดูก่อนละกัน
โอเค
โอเค
A few moments later.
ทำอะไรอ่ะ
เอาจะครอบแก้วก็ต้องถอดเสื้อใครเขาก็รู้เพจนี้ใครของเพจ
เขาบอกให้ถอดเสื้อ
ไม่เตรียมใจเลยนะหน้าเหมือนจะร้องไห้อะ ต้องเช็คก่อนว่าที่ปวดเนี่ยเป็นเพราะว่าเที่ยวเยอะหรือว่าลักษณะของเจ้ากรรมนายเวร
โอ๊ย
เนี่ยเท่าที่ดูของเฉียงก็จะมีเป็นตั้งแต่ต้นคอนี้เลยแล้วก็เป็นมาถึงบ่าก็เดี๋ยววันนี้จะแนะนำเป็นในเรื่องของตัวครอบแก้วแล้วก็เลื่อนแก้วดูมันจะกึ่งๆกับการกัวซาเดี๋ยวเรามาดูกัน
เลื่อนแก้วแบบ
ถ้ามาแล้วให้ไปที่ใช่ อ๋อต้องบอกก่อนว่าปกติอ่ะถ้าฝังเข็มหรือตรวจทั่วไปเนี่ยคุณหมอก็จะใส่แมสปกติเนาะแต่การทำครอบแก้วอ่ะจะมีการเป่าด้วยก็เลยต้องถอดแมสเนาะไม่ต้องกังวล
เลยขออนุญาตถอดแมสนิดนึงนะคะ
อืม
A few moments later.
แล้วอันเนี้ยนอกจากในเรื่องของเกี่ยวกับช่วยในเรื่องของกล้ามเนื้อแล้วเนี่ยมันจะช่วยในเรื่องของการระบายความร้อนกับความชื้นส่วนเกินของร่างกายเราด้วย
อุ้ย
เป็นไงเป็นไงเจ็บไหม
อุ้ยแปลกมากเหมือนโดนดูดอะเหมือนโดนปากนวด โอ้ย โอ้ยเออโอ้ยโอ้เจ็บอ่ะโอ้
ถ้าไม่ไหวบอกได้นะ
โอ้ยเนี่ยไม่ไหว
<laughs> บอกได้บอก
พี่พ่อเลื่อนยัง
ยังแดงแดง
ยังเลยนิดเดียวเนี่ยมันจะมีนิดเดียว
แดงอม
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
โอ้ยโอ้
เราก็จะขูดจนกว่าจะแดงเยอะๆนะ
โอ้
อย่าร้องนะ
โอ้
อันเนี้ยมันจะเป็นเหมือนทราย คนจีนเขาก็เลยเรียกว่ากัวซา
อืมอืม
คำว่ากัวนี่ก็คือแปลว่าขูด ส่วนซาเนี่ยมันจะเป็นรากฐานมาจากคำว่าทรายด้วย
กว่า
ความรู้สึกยังไงเฉียง
แบบกรุ๊ปกรุ๊ปอะ
อ่าเหมือนถูกเค้นเวลานวดอะไรอย่างเงี้ย
โอ้ดีจังโอ้ โอ้ โอ้ โอ้
แล้วส่วนใหญ่คนไข้เนี่ยจะเป็นช่วงบริเวณคอกับบ่ากันเยอะเหมือนอย่างของเฉียงอย่างเงี้ยใช่แต่บางคนก็บอกว่าฟินนะ
โอ้ย โอ้ย
<laughs> แต่บางคนก็บอกเจ็บเหมือนกัน
โอ้ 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 โอ้เจ็บ
โอเคเรียบร้อยจ้ะอันนี้ทิ้งไว้8 นาทีค่ะ
เจ็บอ่ะใครบอกไม่เจ็บอ่ะมันไม่ใช่ครอบแก้วแล้วมันเป็นแก้วดูดไม่กล้าหายใจแรงเพราะกลัวแก้วหลุดมันหนักมากเลยตอนนี้
A few moments later.
โอ้ย
อืม
โอ้ยสบายจัง
อยากกินมันม่วงจังเลย
โอ้ย โอ้ยฟินเวอร์โอ้ โอ้โอ้ รู้สึกโล่งเลยอ่ะมันต้องรู้สึกดีตั้งแต่ตอนนี้เลยปะ
ใช่ความจริงมันจะรู้สึกดีตั้งแต่แกะแก้วนะ
เออมันโล่งมาก ดีแหละเพราะว่าเมื่อกี้มันไม่ดี <laughs> เฮ้ยรู้สึกสบายมากเลยอ่ะ
นี่แล้วก็สีเนี่ยตรงไหนที่แบบสีม่วงเยอะเนี่ยแสดงว่าตรงนั้นเลือดลมหมุนเวียนไม่สะดวกก็คือจะแบบ อาจจะปวดมากอย่างของเฉียงอย่างเงี้ยจะแดงตรงนี้เยอะ
อืม อืม
ตรงนี้ปวดเยอะไหม
เยอะ
อืมเนี่ยแล้วพอเรามาจับกันอีกรอบอย่างเงี้ยมันจะรู้สึกคลาย
เออ โอ้ โอ้ยคลาย
คลาย
ก็ฝังเข็มหน้านะหมอบอกว่ามันจะช่วยเรื่องหน้าใส รูขุมขนกระชับหน้ามันน้อยลงแล้วก็ลดสิวด้วยถามว่ามีโอกาสที่จะแพ้หรือสิวขึ้นไหมหมอก็บอกว่าโอกาสน้อยมากแทบไม่มีเลย
A few moments later.
อ๋อ อ๋อ ช่วยด้วย ช่วยด้วยช่วยด้วยอ๋อ โอ้ยอันนี้หัวเลย
อันนี้จะช่วยในเรื่องของเกี่ยวกับนอนหลับดีคลายความเครียดด้วย
โอ้ โอ้ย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  สภาพตอนนี้เหมือนโดนโจมตีด้วยหนามของโทงิมอน
หน้าเริ่มใสแล้วนะรู้สึกไหม
จริงเหรอ
อืม
บ้าว่าไปก็จริงๆมันก็ไม่ได้เจ็บนะแต่ตอนแทงเข้าไปก็เจ็บนิดนึงเสร็จแล้วหน้าต้องดีแน่ๆเลย
เอ้า เนี่ยเริ่มใสแล้วนะ
จริงเหรอ
คนทางบ้านเขาดูออกเลยนะ
โอ้ยจริงเหรอ
อืม
อาจจะเป็นเพราะว่าทำบุญแล้วก็กินน้ำเยอะด้วยแหละ
ไปไปดูผลลัพธ์ตอนเสร็จเลยเนาะ
A few moments later.
นี่ก็ทำเสร็จแล้วนะครับใครที่อยากจะมาทำแบบเฉียงนะคะมาฝังเข็มทั้งตัวได้เลยแล้วก็ครอบแก้วหรือว่ามีอีกหลายๆโปรแกรมเลยก็มาที่คลินิกไป๋ฮุ่ยถังนะครับอยู่ที่ฟู้ดแลนด์พระราม 3นะครับอยู่ที่ชั้น 2 มีโปรโมชั่นให้ด้วยแต่ว่ายังคิดไม่ออกว่าจะเป็นโปรโมชั่นอะไรดีเดี๋ยวดูที่แคปชั่นนะครับแล้วก็จะมาดูว่าเฉียงพลีชีพหรือว่าทำอะไรต่อก็มาดูกันคลิปหน้านะครับวันนี้ไปแล้วบ๊ายบาย